สงกรานต์นี้เตรียมเดือดเต็มพิกัดระเบิดแซงทุกองศา กับการตามล่ามนุษย์อมตะคนแรกของโลก ครั้งแรกกับการเจอกันของสองนักแสดงแถวหน้า กงยูปะทะพัคโบกอม ในภารกิจสุดท้ายที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ร่วมเป็นที่สุดแห่งปรากฏการณ์ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ ซอบก มนุษย์อมตะ
이 아이는 줄기세포 복제와 유전자 조작을 통해서 만든 실험체입니다.
실험체를 원주에 있는 벙커로 옮기기로 했다.
มินกีฮอน อดีตสายลับที่ป่วยระยะสุดท้าย ชีวิตเขาเข้าใกล้ความตายทุกนาที แต่กลับได้รับภารกิจลับระดับชาติ เพื่อปกป้องและพาตัวซอบก มนุษย์โคลนคนแรกของโลกหนีจากการตามล่าของกลุ่มไม่หวังดี ที่หวังครอบครองความลับชีวิตอมตะ และต้องการกำจัดร่างมนุษย์โคลนให้สิ้นซากแต่งานนี้กลับไม่ง่าย เพราะสิ่งที่พวกเหล่าร้ายต้องการ ตกอยู่ในมือของสายลับฝีมือระดับพระกาฬที่พร้อมปกป้องภารกิจครั้งนี้ด้วยชีวิต และในขณะเดียวกัน พลังลึกลับของซอบกก็กลับชัดเจนมากขึ้นทุกที เมื่อหนึ่งคนต้องการจะปกป้อง และอีกหนึ่งโคลนกำลังจะถูกทำลาย ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ แล้วอะไรคือความลับของมนุษย์โคลนมาร่วมสร้างปรากฏการณ์ซอบกไปพร้อมกันทั้งโลก ซอบก มนุษย์อมตะ
민기헌과 실험체 테러 용의자로 설정하고 발견 즉시 사살할 것.
เปิดรอบพิเศษ 12 เมษายนก่อนใครในโลก ฉายจริง 15 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์